สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอเก๋ง ห้า ประตูนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Yaris ปี ศูนย์หก ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรค่ะ รถสวยเดิมๆ บางๆ น็อตไม่ขยับ สภาพสียังสวยตลอดทั้งคัน ติดฟิล์มแล้วนะคะ ดอกยางยังดีค่ะ ยังใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะทุกท่าน รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี ภายในสวย สภาพสะอาด แอร์เย็น เบาะเดิมโรงงาน Airbag มีครบนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ มีเล่ม มีเอกสารให้พร้อม หนึ่งแสนเก้าพัน บาท สนใจดูรถได้แถววัดโพแจ้ ถนนเอกชัย เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรไปคุยกันก่อนค่ะ เพื่อขอข้อมูลในการตัดสินใจ ถ้าถูกใจยังไงนัดหมายล่วงหน้าและไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ